สวัสดีค่ะพบกับ Spymini Channel กันแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะปายก็จะพาทำกินมาม่าเผ็ดค่ะของ มาม่าโอเค นั่นเองนะคะ นี่ ตอนนี้ปายก็ใส่เรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำ ASMR เกี่ยวกับนี่เลยค่ะ มาม่านะคะ ของโอเคค่ะ ตอนนี้ปายก็ไม่รู้นะว่า มันอ่านยังไง <laughs> เป็นของยี่ห้อของมาม่าค่ะ เขาบอกว่าเผ็ดซีดๆเลย เราจะมาลองดูกันค่ะ เริ่มกันเลย เป็นไข่ ติ๊กกิ๊ก อร่อย จบกันไปแล้วนะคะกับ ASMR กับการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสเผ็ดนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับปายข้างล่างนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายค่ะ
Can we be friends?